ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็เป็น สายๆแล้วล่ะไม่เช้ามาชวนเพื่อนๆกินกาแฟมาพูดคุยกัน ว่า วันนี้ก็ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วเนาะ วันนี้มื้อเช้า เช้าสายๆสายแล้วล่ะค่ะ ก็จะมีไข่ต้มใบหนึ่งแล้วก็ขนมปัง โรยด้วยธัญพืชแล้วก็มีนี่ค่ะ ตามด้วยแตงโม เย็นชื่นใจต้อง <laughs> ทุกมื้อต้องมีแตงโมนะคะช่วงนี้ ก็มาพูดคุยนะว่า ตอนนี้ พี่น้องเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็เดินทางกลับต่างจังหวัดและบางคนก็ถึงต่างจังหวัดแล้วเนาะ มีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด มีพ่อมีแม่อยู่ต่างจังหวัด ก็ปีหนึ่งปีละครั้ง ได้เข้าไปเยี่ยมเยือนแล้วก็จะเป็นช่วงปีใหม่สงกรานต์นี้นะได้กลับบ้าน ก็มานึกถึงตัวสมัยก่อนนี้นะทำงานเนาะ ทำงานก็จะไปปีละครั้งเนาะไปสงกรานต์นี่แหละกว่าจะได้ไปนะเมื่อสมัยก่อนนี่เนาะต้องไปจองตั๋วรถ ล่วงหน้าไว้เป็นเดือนนะคะ สมัยก่อนนี้มันไม่เหมือนทุกวันนี้ต้องไปจองตั๋วรถทัวร์ไว้ล่วงหน้าเป็นเดือน จองไปกลับประมาณนี้ แล้วก็พอสัก ถัดมาอีกหน่อยก็จะมีเนาะมีรถตู้เนี่ยมารับส่งเรา มาจากบ้าน มารับที่บ้านแล้วก็ไปส่งถึงบ้านเลยประมาณนี้นะสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็ ไปไหนมาไหนรถมันจะไม่ติดเหมือนทุกวันนี้นะคะ ทุกวันนี้ถ้าไปต่างจังหวัดนะคะ ต้องหาเวลาหาวันไปนะว่าไปวันไหนนะถึงจะดีฝน รถถึงจะไม่ติด มีมาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งไปทำบุญพระป่า ไปติดอยู่หลัง วังน้อยอ่ะทุกคน อันนี้มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ไปนั่งกินข้าวกลางแดดอยู่กลางวังน้อยนะติดอยู่4-5 ชั่วโมง เราออกจากกทมนะคะ ประมาณตี 2ไปถึงบ้าน6 โมงเย็น ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่โน่นมาตัวเองนี่ไม่เคยกลับบ้านหน้าเทศกาล รถมันติดมากๆ แล้วก็โอ้โหเราไปนั่งกินข้าวอยู่กลางถนนอยู่วังน้อยรถก็รถติดยาวนะก็มาเล่าสู่กันฟัง พอหลังๆมานี้ก็ไม่ได้ไปทางรถแล้วก็ปีไปนานๆไปทีแล้วก็ ไปซื้อเวลาแล้วก็ขึ้นเครื่องไปเนาะนานๆไปครั้งประมาณมันก็คุ้มนั่งเครื่องไปชั่วโมงหนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังเดินทางเดินทางให้ปลอดภัยนะคะทุกคน ถ้าง่วงก็พักก่อนนะ อย่าฝืนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันขึ้นปีใหม่ไทย วันสงกรานต์นะ ได้ไปเยี่ยมพ่อแม่ ใครนี้มีพ่อแม่ยังอยู่ก็ดูแลพระในบ้านให้ดีๆจ้ะทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากๆ ส่วนตัวเองนี่ก็คงพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว เราก็คงไปทำบุญ เพราะว่าสงกรานต์ก็ไปทำบุญบังสุกุลเนาะ ให้ประมาณนี้ เมื่อก่อนนี้ก็จะไปทุกปีเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกคน ใครที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยทุกครอบครัวค่ะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ <laughs> ก็เลยมาพูดคุยเรื่องกลับบ้านสงกรานต์กันนะคะ มาค่ะ มาเติมพลังแล้วเราก็ลุยงานของเราต่อ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ